สังวาลทับทิมค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นสังวาลที่สีนะคะ ออกเป็นสยามก็ได้ ออกเป็นพม่าก็ได้ ไม่ได้เซอร์มานะ แต่เป็นสีที่เป็นสีพิเศษอะสีที่แบบสีฮิตนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูกันใกล้ๆค่ะ เรามาฟังรายละเอียดกันก่อนนะ ชิ้นนี้สังวาลเล็กๆ น่ารักน่ารักมาในราคาน่ารักเพียง 15,800 บาทเท่านั้นค่ะ น้ำหนักชั่งรวม 5.47 กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ 60.92% ค่ะ ชิ้นนี้ยาวเกือบจะ 18 นิ้วนะคะ ยาวเกือบ 18 นิ้วค่ะ วัดสุดมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็เรามาดูค่ะ เรามาดูพลอยกันเห็นไหมคะ ออกม่วงอะสยาม ดูอีกทีบางทีก็คล้ายๆจะพม่านะคะ แต่ว่าจะออกม่วงชัดเจนกว่า น่าจะเป็นสยามนะคะ ชัดนะ แดงอมม่วงคุณสมบัติของทับทิมสยามนะคะ ชัดเจนเลยอะชัดเจน แล้วก็เพชรนะคะ เป็นเพชรกุหลาบนะ เป็นงานเก่างานโบราณนะคะ ยุคยุคหนึ่งเขาก็จะนิยมใช้เพชรกุหลาบมาประดับชิ้นงาน สวย สายสร้อยบางๆนะคะ สายสร้อยบางๆ ไร้รอยต่อไร้รอยขาด กำลังเช็คจับเช็คอยู่ นี่ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะตอก 14K นะ แล้วก็ปกติเนี่ยเขาจะตอก 585 ไม่ใช่ตอก 14K ปกติแล้วเนี่ย 585 ก็คือ 14K 14K ต้องมี 58.5% แต่ชิ้นนี้มีถึง 60.92% เลยทีเดียวนะคะ โอ้โห พลอยสีสวยมาก พลอยโบราณนะ ใครที่จะเก็บงานพลอยเก่านะคะ ต้องดูในชิ้นงานเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ พลอยแท้ พลอยโบราณ นี่ มีรองหลังเรียบร้อยนะ งานสวย ไหวได้ เม็ดล่างไหวได้ ตรงนี้ไหวได้ ไม่แข็งทื่อนะคะ ต่อมาเวลาคุณอ้วนหรือผอมเนี่ย คุณก็จะใส่ ถ้าพอเราผอมหน่อยคอเล็กหน่อยก็จะอยู่ลักษณะนี้ แต่ถ้าเกิดให้ใครที่เจ้าเนื้อหน่อยใส่เขาก็จะกางได้แบบนี้นะคะ นี่แหละคือเป็นข้อดีของการมีบานพับตรงนี้นะคะ จะกางได้สุดๆไปเลย คอกว้างแค่ไหนก็กางได้แบบนี้นะคะ เลือกงานเนี่ย ถ้าเกิดเลือกงานสังวาลนะคะ พยายามเน้นให้มีบานพับตรงนี้นะคะ สวย ไซส์สังวาลนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ในเดี๋ยวเราเช็คอันนี้ก็ด้วยตะขอ นี่นะคะ ปกติดีนะ โอเค ต่อมา ไซส์สังวาล มาดูใกล้ๆ ยาวดีนะคะ สังวาลนะ ใช้ได้อยู่ 88 อะ ไซส์สังวาลนะวัดแบบตามคอหุ่นนะคะ ก็อันนี้จะอยู่กว้างอยู่ประมาณ1เซนครึ่งนะคะ นี่ค่ะ ตามนี้นะ น่ารักน่ารักน่ารักอะ ผู้ใหญ่ใส่ได้นะ ใส่สวยไปเจอ ไปพบปะสังสรรค์งานรุ่นอะไรอย่างเงี้ย ใส่แบบนี้ไปนะว่าดูดีนะ สนใจเส้นนี้ 15,800 บาท โอ้โห ราคาดีมาก ทักได้เลยจ้า